น้องไอ
จ๋า
มีลูกค้าถามมาว่าขอสูตรชงชาใส่โหลขายตามตลาดนัดหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปถามพี่ไม้ให้นะ พี่ไม้พี่ไม้
จ๋าว่าไง
มีลูกค้าถามมาว่าอยากได้สูตรชงชาใส่โหลลูกค้าจะเอาไปขายตามตลาดนัดน่ะพี่ไม้ช่วยแนะนำหน่อยได้ปะ
จัดไปเดี๋ยวพี่เมาให้ฟังแต่ว่าลูกค้าได้บอกปะว่าอยากได้สูตรอะไร
อุ้ยไม่ได้บอกอ่ะเดี๋ยวขอโทรถามลูกค้าแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะใช่ลูกค้าที่โทรมาสอบถามสูตรชงชาใส่โหลใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ลูกค้าอยากได้สูตรอะไรบ้างคะ
ชาเขียว ชาไทย โกโก้จ้ะ
โอเคค่ะ พี่ไมค์ลูกค้าอยากได้สูตรชาเขียวชาไทยแล้วก็โกโก้นะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้
น่ารักที่สุด
วันนี้พี่ก็จะชงสูตรห้าลิตรก็จะเป็นชาเขียวแล้วก็ชาไทยสองตัวนี้เลย
โหห้าลิตรเลยเหรอแบบนี้จะใช้ใบชาเท่าไหร่เนี่ยถุงนี้จะพอเหรอพี่ไม้
ก็ใช้ใบชาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถุงเดียวเอาอยู่
โอเคงั้นเริ่มกันเลย
พี่จะใส่ใบชาลงไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเติมน้ำร้อนสามลิตรแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นแช่ทิ้งไว้สิบนาที
อืมแล้วถ้าแช่นานกว่านี้ได้ไหมอ่ะพี่ไม้
ถ้าแช่นานเกินไปอ่ะอาจจะทำให้ชาฝาดได้นะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
พอครบสิบนาทีแล้วก็กรองชาจากถุงกรองหรือว่าผ้าขาวบางก็ได้นะใส่ครีมเทียมลงไปก่อนได้เลยสองร้อยกรัมนมข้นหวานหกร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนมสดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร จากนั้นอ่ะเราก็มาทำโกโก้กันต่อเลยพี่จะใช้ผงโกโก้สามร้อยห้าสิบกรัมละลายด้วยน้ำร้อนสามลิตรนมข้นหวาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นจืด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
แล้วแบบนี้จะคำนวณต้นทุนยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ท้ายคลิปนะ
โอเคงั้นหนูขอชิมแก้วหนึ่งสิพี่ไม้
อ่ะอ่ะอ่ะลองชิมดู
หืม อร่อยอะ